สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศสุผู้สุคนค่ะ วันนี้ Nookao พาพี่น้องมาเลาะเมืองผักชีล้อมค่ะพี่น้องว่าจะ ไปบ้านพี่อยู่นี่แล้วค่ะพี่น้อง ว่าจะไปบ้านพี่สาวค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไอ้น้ำยาขนมจีนเนาะ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาเก็บไอ้ผักชีล้อมไปกินกับขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเฮายางเลาะเมืองป่าเนาะ ดอกไม้ยางงามเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้มึงทางสนามบอลค่ะ เห็นปะ ยังห้อยๆแล้วค่ะ โอ้ย ผักชีล้อมเขายางงามเลยพี่น้อง ทางนี้บ่มีห้อยคนยางแล้วพี่น้องเด้อ Nookao ก็จะพาพี่น้องมาเลาะเมืองค่ะ หญ้าตั๊กแตนเขาก็เกิดเต็มเลยค่ะพี่น้องพุ่นนะ งามพร้อม พุ่นนะหญ้าตั๊กแตน ฝั่งนี้บ่มีคนมายางค่ะพี่น้อง นี่แถวๆนี้แม่นเบิดเลยค่ะบ่มีคนมายางเนาะ เขากะจะยางโซนนั่นค่ะพี่น้องพุ่นนะเห็นบ่ แต่ว่าส่วนโซนนี้บ่มีคนมายางค่ะ Nookao ก็เลยว่าจะพาพี่น้องมาเก็บค่ะพี่น้องมาเก็บไอ้ ผักชีล้อมเนาะปื๊ดยอดเห็ดอัวรัวอยู่พี่น้องมาเก็บน้ำกันเลยค่ะเป็นยอดมันค่ะพี่น้อง นี่ยอดแรกเฮาเห็ดอัวรัวอยู่ เฮ็ดน้ำยาป่าพี่น้อง หอยทากอย่างไรเลย เอาไปประมาณจักกำหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อัวรัวอยู่ ก็จะเอาไปออมใส่ไก่ก็บ่มีเวลาค่ะพี่น้องมันต้อง ดอกเพิ่นออมแซ่บค่ะ ปีที่แล้วนี่เฮาเอาดอกไปออมเนาะ ยอดงามค่ะ ไปจักกำหนึ่ง เพราะว่าพี่สาวเพิ่นบ่กินกับ Nookao ค่ะ Nookao คงจะกินผู้เดียวค่ะพี่น้อง ทางนี้หญ้าตั๊กแตนงามๆค่ะพี่น้อง พี่น้องต้นไฟเอาเวทเฮา ปีนี้บ่ได้มาเก็บเลยบ่มีเวลาค่ะพี่น้องมึงเนี่ย ต้นไฟเอาเวท งามคักเนาะ เห็นแล้ว ป้าแล้วมังกรนี่นะ ไอ้ หอยเพิ่นกินตอนนี้ ยังก่อน ต้นฟันสิงโตค่ะ เก็บเอาก่อน เก็บพอกินค่ะพี่น้อง กินผู้เดียว หาแต่ยอดโอะวะไปกิน มึงต้นไฟเวทเดี๋ยว Nookao จะเด็ด มึงจักยอดเนาะ นี่ค่ะ ปื๊ด ยืดห่างคัก มันมีแต่แนวเดียวพี่น้อง ขึ้นสังหลังเพราะเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะมึงนะ เห็นบ่ รสชาติมันจะอมเปรี้ยวค่ะพี่น้องไฟอเวท ปีนี้บ่มีเวลามาเก็บเลยค่ะพี่น้อง ต้นฟันสิงโต เงานี่ไงพี่น้องนะมึงนะ ไปกินขนมเส้น ว่า Nookao จะพาพี่น้องมาเลาะมึงเก็บผักติ้วเฮาอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันได้เก็บค่ะ เดี๋ยวมื้อรุ่น Nookao จะพาพี่น้องมาเก็บผักติ้วเด้อนี่โปงยอดแล้วนี่ บ่แน่อาจจะเป็นมื้อแลงเนาะ Nookao จะพาพี่น้องมาค่ะ นี่ ผักติ้วเฮาโปงยอดแล้วตัวพี่น้องพู้นน่ะ ปาดเอ้ยผักติ้วผักติ้วผักติ้ว เดี๋ยวไปกินจักหน่อยก่อนนะ ว้ายยังเจ็ดอีแอะ ผักติ้ว ไปกินขนมเสร็จมึง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บอีกอยู่ค่ะผักติ้วฝรั่งเนาะ นี่ค่ะลักษณะผักติ้วฝรั่งดอกเพิ่นก็จะคล้ายไอ้ดอกผักขมบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เกิดหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเลาะเมืองใหม่เนาะ Nookao จะพาพี่น้องมาเลาะเมืองเก็บผักติ้วเฮาอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันได้เก็บค่ะ เดี๋ยวมื้อรุ่น Nookao จะพาพี่น้องมาเก็บผักติ้วเด้อนี่โปงยอดแล้วนี่ บ่แน่อาจจะเป็นมื้อแลงเนาะ Nookao จะพาพี่น้องมาค่ะ นี่ ผักติ้วเฮาโปงยอดแล้วตัวพี่น้องพู้นน่ะ ปาดเอ้ยผักติ้วผักติ้วผักติ้ว เดี๋ยวไปกินจักหน่อยก่อนนะ ว้ายยังเจ็ดอีแอะ ผักติ้ว ไปกินขนมเสร็จมั้ง เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บอีกอยู่ค่ะผักติ้วฝรั่งเนาะ นี่ค่ะลักษณะผักติ้วฝรั่งดอกเพิ่นก็จะคล้ายไอ้ดอกผักขมบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เกิดหลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเลาะมาใหม่เนาะ น้อง <laughs> น้องที่ตา จะไปน้ำกันค่ะพี่น้อง พากันจิปั่นจักรยานไป โอ้ยว่าจะพาพี่น้องมาเลาะหาผักติ้วอีก ผักติ้วเฮากำลังขึ้นนี่อีกยอดหนึ่ง กำลังขึ้นงามเลยพี่น้อง เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเก็บใหม่ค่ะ ไปเก็บผักชีล้อมอีกจักหน่อยกัน ผักชีล้อมผักชีล้อม เอาแต่หยองงามนะ พอแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้า พอแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาถ่าไปกินน้ำกันเนาะ เดี๋ยว นี่เฮาได้ นี่ค่ะผัก งามค่ะพี่น้องนะมึงเนี้ย สะอ่อน เป็นผัก อันนี้ก็จะเป็นใน ผักติ้วฝรั่งเนาะผักติ้วฝรั่งลักษณะก็จะเป็น คล้ายๆดอกผักขมแหละค่ะพี่น้องดอกเพิ่นจะคล้ายๆดอกผักขมบ้านเฮาเนาะ นี่ก็เป็นผักชีล้อมค่ะพี่น้อง ไปกินน้ำกันบัดนี้เครื่องค่ะพี่น้องนี่ต้มเครื่อง มาหอดบ้านพี่สาวแล้ว นี่
ให้มันเดือดก่อนก็ได้ดอก เอาไปเก็บ
ใส่ตีนไก่น้ำค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว นี่ผักเฮาพี่น้องกำลังล้าง ตัวดีนะ น่ากินมากเลย ผมมีคนกินน้ำแบบอีกน้องมากินผู้เดียว สะอ่อนยังผักติ้วฝรั่งกับ ผักแล้ว เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วน้ำยาปลาพี่น้อง น่ากินมากเลยค่ะ มาจวดจ้ว